เป็นเรื่องราวข่าวสารในวงการบันเทิงที่หลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่นำเสนอได้แบบสะใจมากๆนะคะสะใจจริงๆค่ะคุณผู้ชมกับซีรีส์เรื่องใหม่ล่าสุดเรื่องนี้เปิดตัวมาปุ๊บกระแสการตอบรับดีมากๆหลายๆคนรอคอยเลยว่าเมื่อไหร่ on air ปุ๊บเนี่ยกระแสแรงอย่างแน่นอนกับซีรีส์เรื่องโปตัวปลอมนี่ชื่อเรื่องก็แปลกเช่นกันนะคุณผู้ชมค่ะกับโปตัวก็โปโปรตัวปลอมเนี่ยนะคุณผู้ชมขา Me and Who นั่นเองค่ะเป็นซีรีส์สุดพิเศษจริงๆนักแสดงนำมากฝีมือหลากหลายท่านน้องบิ๊กน้องปาร์คนะคะแล้วก็ขนทัพนักแสดงน้องเจ๋งน้องแพนอีกหลากหลายท่านเลยค่ะมาร่วมสร้างสีสันในซีรีส์เรื่องนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นการเปิดตัวซีรีส์สุดโรแมนติก comedy นะคะสุดสนุกสนานค่ะแล้วก็มีความแฟนตาซีด้วยส่งท้ายปลายปีแบบนี้นะคะเป็นปลายปีที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะได้รับความสุขนะคะเป็นปลายปีที่หลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่ซีรีส์ดีๆส่งมาเยอะมากๆจริงโปตัวปลอม Me and Who ค่ะผลงานนะคะจาก WeTV Original เนี่ยค่ะร่วมกันในครั้งแรกนะคะแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เรื่องนี้นะคะ Mandee Work นั่นเองค่ะก็โดยคุณกิติพัฒน์นะคะผู้บริหาร Mandee Work เนี่ยก็มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะคะแล้วก็นักแสดงนำ อย่างน้องบิ๊กนะคะธนกรและน้องปาร์คอนันตเดชค่ะก็สองคนนี้เรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่อยากจะให้จับตามองเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นค่ะที่เรียกว่าเคมีเคมีเข้ากันได้ดีเลยค่ะร่วมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกหลากหลายท่านไม่ว่าจะเป็นน้องเจ๋งโชติพัฒน์นะคะน้องแพนภูมินค่ะน้องเซ้งวิชัยนะคะน้องเขตธนพลรวมไปถึงนักแสดงอีกหลากหลายท่านที่จะมาร่วมการันตีความสนุกสนานการันตีความโรแมนติกค่ะแล้วก็มีน้องทอมมี่สิทธิโชคน้องป๊อปปี้รัชพงศ์นะคะในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าเป็นซีรีส์ที่มอบความสุขเป็นซีรีส์ที่พิเศษมากๆถามว่าพิเศษอย่างไรบ้างค่ะนักแสดงนำอย่างน้องบิ๊กน้องปาร์คน้องเจ๋งน้องแพลนเนี่ยนะคะเขาก็มาร่วมงานเปิดตัวโอ้โหเรียกว่าเป็นการเปิดตัวต้อนรับเข้าสู่คฤหาสน์พันล้านนะก่อนที่จะชมซีรีส์ด้วยและที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะมีความพิเศษนะคะผู้ชมค่ะอย่างที่บอกว่าเรื่องราวนี้ไม่ธรรมดาอ่ะมาดูเส้นเรื่องกันดีกว่าว่าเรื่องราวเป็นเรื่องประมาณไหนนะคะโปตัวปลอม Me and Who ค่ะเป็นเรื่องราวของภพธรนะคะรับบทโดยน้องปาค่ะหนุ่มดวงซวยแต้มบุญเนี่ยเป็นศูนย์นะคุณผู้ชมจุดแข็งก็คือ ตายแล้ว แต่กลับวาร์ปข้ามโลกมาอยู่ในร่างของอาโป อ่าอาโปเวลนะคะอ่ะคือทายาทเศรษฐีพันล้าน กิจการวายมาร์ทนั่นเองค่ะ แถมยังมีคู่หมั้นเป็นคุณชายสุดหล่อชื่อสุริยะหรือว่ารับบทโดยน้องบิ๊กธนกรนะคะทายาทเจ้าของโรงแรมสุดหรูเลยนะคะ แต่จุดอ่อนของภพธรค่ะ ก็คือถูกดันถูกจับได้ตั้งแต่แรกเลยว่าเป็นโปแต่เป็นโปตัวปลอมนั่นเองนะคะเพราะคู่หมั้นของเขาเนี่ยมีพลังพิเศษที่อ่านใจได้ดีลลับการแต่งงานแบบปลอมๆเนี่ยระหว่างคุณชายสุดเนียบกับอาโปสุดเพี้ยนที่บอกว่าเป็นอาโปตัวปลอมเนี่ยนะคะจึงเริ่มต้นขึ้นโดยที่สุริยะจะคอย train ค่ะให้ภพธรเนี่ยเป็นอาโปในแบบที่เนียบขึ้นเนียนขึ้นที่สุดด้วยและมีกิริยามารยาทเป๊ะแบบลูกคุณหนูรวมถึง inner แบบร้ายๆแบบอาโปค่ะแม้ในความเป็นจริงเนี่ยนะคะจะตรงข้ามกับภพธรซะเหลือเกินค่ะแต่ดีลลับในครั้งนี้อาจจะกลายเป็นดีลรักพิเศษก็เป็นได้นะติดตามเลยค่ะผู้ชมค่ะกับซีรีส์นี้โปตัวปลอมเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกย้ำนะโรแมนติกแต่ก็มีความ comedy ซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยแล้วก็มีความแฟนตาซีอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะโปตัวปลอม Me and Who ซีรีส์ boy love ค่ะที่พร้อมเสิร์ฟ ความครบรสให้กับคนดูอย่างแน่นอนนะคะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นอยากให้จับตามองคู่น้องบิ๊กกับน้องปาร์คค่ะผู้ชมค่ะคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นักแสดง boy love นะคะที่น่าจับตามองมากๆรวมไปถึงนักแสดงท่านอื่นๆอีกหลากหลายคนเลยนะแต่ละคนเนี่ยมาเขาเรียกว่ามาปรากฏตัวแล้วก็สร้างสีสันให้กับซีรีส์เรื่องนี้เป็นอย่างดีเลยทำให้โปตัวปลอมเนี่ยเป็นซีรีส์หนึ่งซีรีส์ที่พิเศษมากๆส่งท้ายปลายปีนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าซีรีส์เรื่องนี้อยากให้ผู้ชมได้ดูไปดูได้เลยนะแล้วก็ต้องบอกค่ะว่า ดูแล้วมาเล่ากันหน่อยมาบอกกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะสนุกสนานถูกจริตคนดูหรือเปล่าส่งข้อความมาบอกได้ในโซเชียล MAYA HOTNEWS ของเราทุกแพลตฟอร์มนะคะฝากด้วย MAYA HOTNEWS นะคะ